อันนี้เวลาเราใช้เครื่องให้อาหารแนะนำว่าควรล้างทุกเดือนหรือเต็มที่ไม่ควรเกินสองเดือนนะคะ เวลาอาหารใกล้หมดแล้วนะคะ เราก็ถอดเครื่องตัวนี้ออกมานะเพื่อจะล้างกดสองข้างนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ตรงฝาด้านในนี้เราก็ถอดเอาตัว อันนี้ออกไปนะ ถ้าหมดอายุแล้วก็ทิ้งไปได้เลยนะคะ มันอยู่ได้ สามสิบ วัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้ดูคราบนะ มันจะมีคราบเหลืองๆของเศษอาหารอยู่ อันนี้ต้องทำความสะอาดนะคะ แล้วข้างในนะคะ อันนี้นะ ตัวนี้สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ มันจะมีอาหารค้างๆอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ดึงออกมา จากนั้นนะคะ ตัวสีเทาตรงนี้นะ เราดึง เราดึงออกมาก่อน เราดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ด้านข้างล่างนะให้คว่ำเครื่องนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีคำว่าล็อกกับ Open นะ ให้หมุนมาที่ Open แล้วก็ดึงขึ้น เสร็จแล้วตัวนี้นะก็สามารถดึงออกมาได้เลย เห็นไหมว่ามันจะมีความสกปรกของคราบอาหารเยอะมากเลยอ่ะแล้วมาดูที่ตัวนี้นะ ตัวนี้ที่เราดึงออกมานะคะ สามารถแกะออกจากซิลิโคนได้เพื่อทำความสะอาดเลย ตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้นะ มันจะมีคราบอาหารหลงเหลือเยอะมากเลยนะคะ เช็ดหรือว่าล้างทำความสะอาดก็ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดแนะนำว่าใช้น้ำยาล้างจานของสัตว์เลี้ยงนะคะสำหรับตัวเครื่องนี้นะคะ จะใช้น้ำยาของคลีน่านะคะ น้ำยาทำความสะอาดสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่ามันปลอดภัยนะคะ สามารถพ่นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดในจุดที่อาหารมันเทลงมาได้เลย ตัวนี้ไม่ต้องล้างน้ำห้ามยกไปล้างน้ำเด็ดขาด เพราะว่ามันมีพวกแผงวงจร